เทศไปนะ เดี๋ยวเอาตายเลย
เดี๋ยวได้ของ
นั่งขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธิ ขัดสมาธิ
หนักมากอาจารย์ หนักมาก
หายใจลึกๆ เออ
อืม
กำอยู่กำอยู่ นั่งสบายๆนั่งวางหน้าตักไว้
อาจารย์หนูเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
หนูเป็นอะไรคะ
เป็นอะไรเราเป็นคนอ่ะ
อ่ะ
แล้วจะไปเป็นอะไรกับมันอ่ะเราเป็นคน
แล้วทำไมนั่งดูหนูหมดอ่ะ
ฮะ
ทำไมนั่งดูหมดอ่ะ
เราดูเขาไม่พูดถึงอ่ะแหละหาว่าเขาดูอ่ะ
ไม่ไง
ก็ดูอาจารย์ดูเราอยู่เนี่ย อาจารย์เรียกเข้ามาจะมาคุยกันลูกศิษย์นี่จะได้เข้าใจได้รู้ของเท็จจริงนั่น
อ่ะ
ถ้าไม่เรียกมาเขาก็ไม่รู้ของเท็จจริง ของเนี่ย ที่เข้ามานี้ ก็คือของบิดามารดาปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณนั่นแหละ เขามาขอส่วนบุญมาถึงเรานี้ก็ถือว่า
ของเขาหรือว่า
เรานี่ดีก็ได้แผ่พวกนี้เขาจะแผ่เมตตาให้หมดเขามาขอส่วนบุญนะ อาจารย์ก็ทำพิธีให้ คืออาจารย์ก็จะต้องแสดงความรู้ให้พวกเราได้ชัดเจน ได้รู้ได้เห็นของจริงนั้นเป็นจริงยังไงไม่จริงยังไง นี้ก็ถือว่าพวกเรา ให้จิตของทุกคนนั้น ได้มั่นขึ้นมา จะทำอะไรไม่ต้องไปตกอกตกใจสบายๆอาจารย์ไม่ได้รักษาท่านรักษากันเองนะเนี่ย อาจารย์ที่เพียงแค่ทำหน้าที่เฉยๆพวกท่านรักษาเอาใจกันหมดไม่มีใครเลยที่ไม่เอาใจช่วยเนี่ย มีไหมใครไม่มีใจช่วยมีไหม ไม่มีเห็นไหมและอาจารย์ก็ต้องไปรักษาทำไมท่านรักษาแล้วอ่ะ
เอาใครพูดนะ
หนูก็ตกใจหมด จะวิ่งเข้าห้องน้ำหนูก็อะไรกลัวหนูเข้าห้องน้ำ
ไม่ตกใจคือว่าเราได้พบได้เห็น
ไปตก
ของที่แท้ดังนั้นศิษย์นี่จะจำไว้เนาะศิษย์ทุกคนนั้นเดี๋ยวมีความสามารถไปสอนนั้น อาจารย์มอบอำนาจได้แล้วถึงไปถ้าไม่ได้แล้วเดี๋ยวเจอในการพนันตรงนี้เป็นคนหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนจะเป็นได้ทุกคนด้วยเพราะอะไร คนพวกนั้นฝันอ่อนก็เป็น ฝันอ่อนเข้าเลยฝันอ่อนเข้าเลย อาจารย์ไปทำไม่ไหวแล้วพรมน้ำมนต์ไม่ไหวแล้วบางทีเนี่ยตายเลยเนี่ย อาจารย์เฉยๆของนี่เขาอยู่กับอาจารย์ตลอดอาจารย์อยู่กับเขาตลอดผีสางนางไม้อาจารย์อยู่ตลอดเรียก เมื่อคืนนี้เขามาขอสุบุญมานอนต่อหน้าอาจารย์คนมันนอนกลิ้งเล็กๆโดนคนนี้จริงๆไง เขาเตือนมาแล้วไงเขาเตือนมาอาจารย์เฉยๆไง มันนอนเอเล่อยู่ตรงหน้าอาจารย์กลิ้งไปดิ้นมาดิ้นมามาขอสมบูรณ์อาจารย์ก็แผ่ไปให้ เท่านั้นเองตอนที่ทำสมาธิแค่นั้นเอง รู้ก่อนล่วงหน้าแล้วถึงอาการมันเกิดขึ้นทันที นะอันนี้ก็สำคัญ เพราะเราผู้โสนี่สำคัญมากนะ จิตเรานิ่งจิตเราดี มันก็ดีทุกอย่างที่บอกให้ฟังนะอย่าไปตกอกตกใจ เนาะตกใจแล้วตัวของท่านเนี่ยจะหนักขึ้นอีกจะเป็นขึ้นอีก หล่นไปหมด และทำให้ไม่สบายใจนะและเขาเป็นอย่างนี้อาการทุกชนิดเขาจะหายหมดเลย นะเบาหมดทั้งตัวใช่ไหม
มือสั่น
ฮะ
มือไม่สั่น
สั่นทั้งมันเดี๋ยวก็หายแล้ว เพราะเราเกร็งเนื่องจากการสั่น วางไว้วันนั่งตักสบายๆนะก็หายเนาะไม่มีอะไรหรอก แค่นี้ละเนาะเราก็ได้พบได้เห็นก็ โอกาสข้างหน้า พวกท่านก็ต้องเป็นอาจารย์เนี่ยตัวแทน ใครทำได้ไหมยกมือสิ ยกมือสิ
เห็นเมื่อกี้นี่ยังตกใจเลยอาจารย์
เดี๋ยวยกมือให้เรามายกมือหน่อย
ไม่ได้อาจารย์ โอ้ย เห็นอยู่หน้าห้องน้ำก็ตกใจแล้วอาจารย์